นะด้วยการระลึกถึง คำสอนของพระพุทธเจ้า รักตนนะ อันนี้ไม่เหมือนกับรักตัวกูนะ ถ้ารักตัวกูนี่มันก็ มีแต่จะปรนเปรอตัวกู นะสนองประโยชน์ของตัวกู นั่นแหละคือ ความเห็นแก่ตัวนั่นแหละคือ ทาง ไปสู่ความตกต่ำ คนเราเนี่ยรักตัวนี่ก็ต้องรักตนก็ต้องรักให้เป็นนะ เพราะว่า ถ้าเราไม่เป็นเนี่ยมันก็ไปรักตัวกู รักตัวกูก็คือรักกิเลสนั่นแหละ เพราะว่า มีตัวกูเมื่อไหร่นะหรือว่าตัวกูครอบงำจิตใจเมื่อไหร่เนี่ย มันก็สามารถจะชักนำ ให้ไปหาหรือเข้าหากิเลส เข้าไปสู่ทางต่ำได้ เพราะว่า ธรรมชาติตัวกูเนี่ยมัน ก็ปรารถนาความยิ่งใหญ่ มันต้องการยืนยันนะตอกย้ำประกาศ ให้ใครๆรู้ว่ากูเก่งกูแน่ พอมีตัวกูเมื่อไหร่เนี่ย ใครดีกว่าใคร เก่งกว่า ก็ ไม่ชอบ ในด้านหนึ่งก็รู้สึกเป็นทุกข์ว่ามันมีคนหนึ่งเก่งกว่ากู ในอีกด้านหนึ่งก็ เกลียด อิจฉา แล้วก็โกรธ คนที่เก่งกว่า ดีกว่า เก่งกว่าก็ไม่ได้นะดีกว่าก็ไม่ได้นะ กูต้องดีกว่าคนอื่น หรือว่ากูก็ต้องเคร่งกว่าคนอื่น อันนี้มันเป็นลักษณะของ ตัวกูเนี่ยซึ่ง ถ้าปล่อยให้มันครอบงำใจเมื่อไหร่เนี่ยก็มีแต่ ชักพาไปในทางต่ำจริงๆมันก็มีประโยชน์อยู่บ้างนะ เพราะว่า ความรู้สึกว่าอยากจะให้ตัวกูเป็นที่ยอมรับเนี่ยอยากจะให้คนชมอยากจะให้คนสรรเสริญมันก็สามารถจะผลักให้คนเราเนี่ย ทำความดีขยันขันแข็ง มีความภาคเพียรพยายามไม่ยอมแพ้ อย่างที่ใช้คำว่ามานะพยายาม คนไทยเราใช้สองคำนี้คู่กันนะมานะพยายาม จนกระทั่งไปเข้าใจว่ามานะจะเป็นของดี แต่จริงๆมันหมายความว่าพยายามเพราะตัวมานะเป็นแรงผลักดัน ก็คือว่า กูจะไปยอมแพ้เขาได้ยังไงนะ กูก็มีมือมีตีนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อล้มแล้วก็ต้องลุกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องต่อสู้ ต้องดิ้นรนอย่าไปยอมแพ้เขาจะเสียหน้าเขาอายเขาเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็ใช้ตัวเนี่ยตัวมานะ หรือตัวกูเนี่ยเป็นแรงผลักดัน พ่อแม่ก็ใช้ ไอ้ตัวมานะเนี่ยเป็นตัวผลักดันลูก เรียนไปนะจะได้ต่อไปได้เป็นเจ้าคนนายคนนะอันนี้ก็เหมือนกันนะ เป็นเจ้าคนนายคนเนี่ยนะมันก็ เป็นตัวมานะหรือตัวกูแบบหนึ่งนะ คนไทยเราก็ใช้ ตัวมานะหรือกระตุ้นมานะเพื่อให้เกิดความพยายาม เราก็เลยใช้คำว่ามีสำนวนมานะพยายาม เราก็เลยคิดว่ามานะเป็นของดี แต่จริงมานะคือเป็นกิเลสชนิดหนึ่งนะมันก็คือ ความอยากให้ตัวกูนี่มันเด่น เหนือ หรือว่าเก่งกว่าคนอื่น พวกนั้นคือกูแน่กูแน่นี่นะก็คือตัวมานะแล้ว มันมีตัวกูมีของกูแล้วก็ นี่กูนะ เป็นการตอกย้ำว่านี่กูนะเว้ย คนเราก็พยายามที่จะประกาศ นะตัวกูหรือว่า จะตอกย้ำว่านี่กูนะอยู่ตลอดเวลา เวลาไปที่ไหน ที่มันเป็นย่านชุมชนหรือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว โดยเฉพาะถ้าเป็นโบราณสถานเนี่ยก็มักจะ ไอ้คำว่าอยากจะประกาศให้โลกรู้ว่านี่กูนะมันก็ทำให้ไปขีดเขียนชื่อตัวเอง บนสถานที่ต่างๆเคยขึ้นไป กำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองจีนนี่ถ้าไม่ไปเนี่ยไม่เห็นนะ ว่าโอ้ มันมีชื่อคนนี่ ขีดเขียนอยู่บนกำแพงนี่เยอะไปหมดเลย มองจากภาพไม่เห็นหรอกแต่พอโอ้เยอะมาก ลาย มันเป็นชื่อที่ไม่ใช่ลายเซ็นนะ แต่มันเป็นชื่อที่เขียนเพื่อให้อ่านออกได้ ว่า มีใครบ้าง คนเขียนก็ต้องการประกาศนะ ว่า นี่กูนะเว้ยนะมีกูอยู่ในโลกนี้นะเว้ย อันนี้แหละคือตัวกูแหละนะ มันทำอย่างนั้นก็เพราะแรงผลักของตัวกูอยากจะประกาศให้โลกรู้ว่ามีกูอยู่ในโลกนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเขียนให้อ่านออกว่า เป็นใคร ไม่ได้ใช้ลายเซ็นเพราะลายเซ็นนี่อ่านไม่ออกหรอกแต่เขียนให้อ่านออกว่า มีกูอยู่ในโลกนี้นะโว้ย ก็ไม่รู้ว่าเป็นการประกาศหรือประกาศประจานกันแน่ ต้องการประกาศตัวกูแต่ที่จริงเป็นการประจานตัวกู มากกว่า อันนี้คำว่าบุคคลผู้รักตนเนี่ยนะให้ ต้องแยกแยะว่ามันไม่ใช่รักตัวกูนะ รักตัวกูนี่มันมีแต่จะ คล้อยไปในทางต่ำ ไม่ค่อยสนใจธรรมะเท่าไหร่หรอกรักตัวกูก็ต้องพยายามที่จะ เอาชนะคนอื่นตลอดเวลาต้องรวยกว่าต้อง นะ มีอำนาจมากกว่า ซึ่ง มันก็นำไปสู่ความเห็นแก่ตัว นำไปสู่การเอาเปรียบ นะการขัดแข้งขัดขาผู้คน นำไปสู่ความอกตัญญูนะ เวลาพ่อแม่สอนก็ โกรธนะเพราะว่าตัวกูมันถูกกระทบ ตัวกูนี่มันไม่ยอมมันทนรับคำสั่งสอนไม่ได้ เพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นการบอกว่า กูยังดีไม่พอ กูยังไม่เป็นที่ยอมรับของพ่อแม่ ไอ้ตัวกูนี่มันทำให้ แข็งขืน กับพ่อแม่หรือบางทีก็เกลียดชังพ่อแม่ อาจจะเป็นพ่อแม่ ชอบว่าชอบบ่นหรือว่าบางทีรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รักไปรักคนอื่นมากกว่าไปรักลูกคนอื่นมากกว่าไปรักพี่รักน้องมากกว่า ก็เกิดความ โกรธความเกลียดพ่อแม่ ทั้งที่แม่ก็รักตัวเองมากที่สุด เมื่อเทียบกับใครคนอื่นในโลกนี้ แต่ว่าพอไปเห็นว่าเขา รักพี่มากกว่ารักน้องมากกว่าก็ โกรธนะ นี่ตัวกูนะ ทำให้ลูก เกิดความรู้สึกขัดแย้งเหินห่างหมางเมินหรือว่าอกตัญญูพ่อแม่ มีครูบาอาจารย์ก็ นับถือเพียงเพราะว่าครูบาอาจารย์ พูดถูกใจกูนะ หลายคนเนี่ยที่บอกว่าศรัทธาครูบาอาจารย์เนี่ยที่จริงมันไม่ใช่ว่าศรัทธาจริงๆแต่เป็นเพราะเขาพูดถูกใจกู หรือว่าทำถูกใจกู วันดีคืนดีครูบาอาจารย์ พูดไม่ถูก ไม่พูดไม่ถูกใจหรือทำไม่ถูกใจหรือว่าไม่ให้ความสำคัญกับตัวกูนี่ก็โกรธนะ อย่างในสายพุทธกาลเนี่ยมีคราวหนึ่ง พระสารีบุตรจะจาริกออกไป นะไกลเลยก็มีการ ล่ำลากันนะตามธรรมเนียมลูกศิษย์ก็มาตั้งแถวรอ อยู่ที่ทางออก พระสารีบุตรก็ เมื่อเดินผ่านใครก็ทักทายถามชื่อถามโคตร แต่เนื่องจากมันเยอะมากก็ คนเยอะมากก็เลย บางคนก็ไม่ได้ซักไม่ได้ถาม มีพระรูปหนึ่งเนี่ยพระสารีบุตรท่านเดินผ่านไม่ได้ทักไม่ได้ถามไม่ ก็โกรธไม่พอใจ ก็เลยหาเรื่อง ก็คือว่าตอนที่พระสารีบุตรเดินผ่านเนี่ย ชายจีวรไปถูกตัวพระรูปนั้นพระรูปนั้นก็เลยไปทูลฟ้องพุทธเจ้าว่าเนี่ย ถูกพระสารีบุตรทำร้าย น่าคิดนะจากคนที่ศรัทธาเนี่ย จากคนที่ศรัทธาพระสารีบุตรเนี่ยทำไมจึงหันกลับมานะใส่ร้ายพระสารีบุตร ที่จริงเพราะว่าศรัทธานะมองในแง่หนึ่งเพราะศรัทธามาก ก็เลยเสียใจมากที่พระสารีบุตรไม่ให้ความสนใจกับตัวเองไม่ทักทายไม่ถามชื่อไม่ถามโคตร คือถ้าพระรูปนั้นเนี่ยไม่สนใจพระสารีบุตรแล้ว ไม่ได้นับถือไม่ได้ศรัทธาพระสารีบุตรอยู่แล้วเนี่ยพระสารีบุตรเดินผ่านก็คงไม่เดือดเนื้อร้อนใจหรือเจ็บแค้นอะไร แต่เพราะว่า ศรัทธา หรือว่า นับถือมากนะ ก็เลยเสียใจและความเสียใจก็กลายเป็นความโกรธ ที่พระสารีบุตรไม่ให้ความสำคัญกับตัวเอง ถ้าไม่ได้ตั้งใจพระสารีบุตรไม่ได้ตั้งใจแต่พระรูปนี้เนี่ย ศรัทธาเนี่ยนะศรัทธาแล้วก็เผลอ ให้ตัวกูมาเป็นใหญ่ พอตัวกูไม่ได้รับความสำคัญจากครูบาอาจารย์ก็โกรธ ถึงกับใส่ร้ายเลยนะ แต่งเรื่องใส่ร้ายเนี่ย คนเรามันพลิกได้นะขนาดนี้นะ จากรักจากศรัทธาไปกลายเป็นการมุ่งร้าย เพราะว่า ปล่อยให้ตัวกูนี่แหละมาเป็นใหญ่ เพราะฉะนั้น เรื่องจริงๆก็เป็นเพราะว่าเนี่ยที่ศรัทธานะก็เพราะว่าเนี่ย พระสารีบุตรเนี่ย พูดถูกใจกู ทำถูกใจกู แต่พอมีการกระทำบางอย่างที่ไม่ถูกใจกูคือไม่ให้ความสำคัญก็โกรธ อันนี้เห็นบ่อยนะไม่ใช่เฉพาะกรณีพระรูปนี้กับพระสารีบุตร ศิษย์กับอาจารย์ หลายคนมีปัญหาเพราะเหตุนี้ด้วย บางคนพอถูกอาจารย์ต่อว่าพอถูกครูบาอาจารย์ต่อว่าก็โกรธ ทั้งที่ถ้าเป็นศรัทธาจริงเนี่ยนะมันก็ต้องยอมศิโรราบให้ ถ้าศรัทธาจริงตัวกูนี่มันจะเล็กลง เพราะว่า ใจนี่ก็ขึ้นต่อ ครูบาอาจารย์ แต่ส่วนใหญ่ ศรัทธาเพียงเพราะว่าครูบาอาจารย์พูดถูกใจกูนะ ทำถูกใจกูเนี่ย เมื่อใดก็ตามที่พูดไม่ถูกใจกูเมื่อไหร่ก็ เปลี่ยนจากความรักเป็นความชัง ทันทีเลย อันนี้ก็ต้องระวังนะไอ้ อย่างที่บอกคนเรานี่ถ้ารักตนไม่ถูกนะไปรักตัวกูแทนเนี่ยนะ มันเดือดร้อน มันสร้างปัญหา มันไม่ได้สร้างปัญหาให้ใครนะมันสร้างปัญหาตัวเอง เพราะว่าเวลา มีความเห็นแก่ตัวไปเอาเปรียบเบียดเบียนใครเมื่อไหร่เพื่อความยิ่งใหญ่ตัวกู มันก็มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจตามมา ไอ้ที่ทำชั่วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ ไปลักขโมยไปคอร์รัปชันไปข่มขืนนะไป ขัดแข้งขัดขาใครมันก็เพื่อประโยชน์ตัวกูนั่นแหละเพื่อสนองความต้องการตัวกู เสร็จแล้วก็ ภัยก็ตามมา เรื่องเดือดเนื้อร้อนใจก็ตามมา ที่จริงไม่ต้องไปเบียดเบียนใครนะ แค่อยู่เฉยๆ หรือมีอะไรมากระทบมันก็ทุกข์แล้วนะ เช่น เวลา ทำงานแล้วเนี่ยนะบางทีก็เครียด นะเพราะว่า ไอ้ตัวกูเนี่ยมัน มาเป็นใหญ่นะครอบงำจิตในขณะทำงาน เวลานึกถึงผลที่จะเกิดขึ้นก็ วิตกแล้วว่าโอ๊ย กูจะทำงานเสร็จไหมน้อ หรือว่า งาน คนเขาจะมองกูอย่างไรนะ เมื่อผลงานมันออกมาแบบนี้ อันนี้เราทุกข์ไปแล้ว เวลาเจออะไรที่มันไม่ถูกใจเนี่ยก็ทุกข์ไปแล้ว เช่นรถติดก็หงุดหงิดก็เครียดก็กังวล เพราะว่าใจมันคิดไปข้างหน้าแล้ว มันไม่ได้คิดไปข้างหน้าเปล่าๆนะมันมีตัวกูเข้าไปผูกติดด้วยเนี่ย ถ้ารถติดนานแบบอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวกูก็ไปทำงานสายเดี๋ยวกูก็ไปส่งลูกไม่ทันเดี๋ยวกูก็ตกเครื่องบิน พอรักตัวกูเข้าไปก็เป็นอย่างนี้แหละนะมันก็คือ เป็นทุกข์ไปทุกเรื่องนะ เวลาเจออะไรก็ตามที่มัน ไม่เป็นไปดั่งใจ คือไม่ถึงแม้จะไม่ไปผิดศีลนะไม่ไปเบียดเบียนใครมันก็ หาเรื่องทุกข์นะใส่ตัวกู นะคนเราเนี่ยแม้ว่ารักตนรักตนเนี่ยแต่ว่าชอบหาเรื่องใส่ตัว นะอยู่เป็นประจำ ทำงานก็เลยมีความทุกข์นะเพราะว่าใจมันคิดไปแล้ว มันมีตัวกูเนี่ยเป็น พระเอกเป็นแกนกลางในเรื่องต่างๆตลอดเวลามันก็เลยทุกข์ อาจจะมีสุขบ้างนะเวลานึกว่า งานชิ้นนี้ยอดนะ ทำเสร็จนี่คนก็จะชื่นชมสรรเสริญกูอันนี้ ก็มีความสุข เป็น เรียกว่าเป็นระยะระยะหรือชั่วคราว แต่ส่วนใหญ่มันทุกข์มากกว่านะเพราะความเครียดความวิตกกังวล เนี่ยแค่อยู่เฉยๆมันก็ทุกข์แล้วล่ะนะถ้าไปรักตัวกูเนี่ยหรือว่ารักตนไม่ถูก คนที่รักตนนี่เขาก็มีแต่ จะหาสุขมาให้ใส่ตัวไม่เอาทุกข์มาใส่ตัว แต่พอรักตนไม่เป็นเนี่ยมันก็ หาทุกข์มาใส่ตัวนะ เวลาหลับเวลานอนนะแทนที่จะได้พักผ่อนก็ ไปคิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้คิดถึงอดีตคิดถึงสิ่งที่ผ่านไปแล้วไปคิดถึงคำพูดคำจาของคนนั้นคนนี้ไปพูดไปนึกถึง ความสูญเสียนะ เงินหาย แค่นี้นะก็นอนไม่หลับแล้ว หรือบางทีก็ไม่ใช่คิดถึงเรื่องที่ผ่านไปแล้วคิดถึงเรื่องข้างหน้า พรุ่งนี้นะมีงานที่จะต้องทำ มีเรื่องที่จะต้องประชุม นะ หรือว่าจะต้องไปหาไปเยี่ยมเยียนพ่อไปเยี่ยมเยียนแม่ พอนึกถึงความเจ็บความปวดของท่านก็ทุกข์แล้ว เครียดนึกถึงงานการที่จะต้อง ไปทำไปสาสางก็หนักใจ อันนี้เราหาทุกข์ใส่ตัวนะ ทั้งที่มันยังไม่เกิดขึ้นเลย ก็ ร้อนใจซะแล้ว ไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อน เวลาพักผ่อนมันควรเป็นเวลาแห่งความสุขเป็นเวลาแห่งการที่เรียกผ่อนคลายเนี่ยแต่ก็ไปหาทุกข์มาใส่ตัวเพราะเหตุนี้ หรือว่าไอ้เรื่องที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปแล้วจบไปแล้ว แต่ก็ไม่ยอมให้จบสักทีนะ ก็ยังไปคิดถึงมันนั่นแหละ ให้มันค้างคาใจ หรือให้มันทิ่มแทงใจต่อไปหรือให้มันเผาลนจิตใจต่อไป หรือให้มันบีบคั้นจิตใจต่อไป อันนี้เรียกว่าหาทุกข์ใส่ตัวเพราะไอ้ ความรักตนไม่ถูกต้อง ซึ่ง ถ้าสาวไปดูจริงๆก็เพราะมันมีไอ้มันปล่อยให้ตัวกูเนี่ยเข้ามา ครอบงำ ไอ้ทุกเรื่องที่ทุกข์เนี่ยมันมีตัวกูเป็นแกนเป็นประธานทั้งนั้นแหละ คนเรานี่ถ้ารักตนเนี่ยนะมันต้อง ไม่หาทุกข์ใส่ตัวนะ เจอและเวลาเจอทุกข์ก็ต้องนะ ก็ต้องรู้จักหลบรู้จักหลีก ถ้ามีเพื่อนเข้ามา เล่าว่าตอนนี้นะกำลังรู้สึก มันมีแรงกดดันนะ เพราะว่า กำลังทำงานที่สำคัญ นะกำลังเจรจากับลูกค้านะ เขารู้สึกว่ามันถูกกดดัน เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากมีเกี่ยวข้องกับเงินจำนวนมาก ก็เลยบอกเขาไปว่าเนี่ย ไอ้แรงกดดันนี่ มันเป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้นะ มันเป็นเรื่องที่ ไม่อยู่ในอำนาจที่เราจะควบคุมได้ แต่ว่า อย่าไปต้านมัน สิ่งที่เราทำได้คืออย่าไปต้านมัน อย่าเอาตัวไปรับแรงปะทะ ให้รู้จักหลบให้รู้จักหลีกบ้างไอ้แรงกดดันเนี่ย เหมือนกับพายุนะพายุมันมาเนี่ยนะ ถ้าเราไปต้านมันนะเราก็เสร็จ ที่โบราณเขาเรียกว่ารู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางเนี่ยสำคัญเลยนะ มันไม่ได้หมายความเพียงแค่ว่า เอาตัวรอดจากปัญหาต่างๆแต่หมายถึงการที่ไม่เอาตัวกูเข้าไปรับแรงปะทะด้วย แรงกดดันเนี่ยนะมันก็มีเป็นธรรมดา ไม่ว่าเป็นใครก็ตามอยู่ที่ว่า เราจะ ยืนต้านมันหรือเปล่าหรือเอาตัวไปรับแรงปะทะหรือเปล่า ส่วนใหญ่ที่ทุกข์เพราะเอาตัวไปต้าน ไปยืนต้านมันหรือไม่ก็เอาตัวไปรับแรงปะทะ ไอ้ตัวที่ว่านี่คืออะไรตัวกูนั่นแหละ คือถ้ามันไม่เอาไม่มีตัวกูเข้าไปปะทะมันก็ไม่เดือดร้อน มันเหมือนกับ มีหินตกลงมานะ จากยอดตึกอะตึกที่กำลังก่อสร้าง เราเห็นอยู่แท้ๆว่าหินมันกำลังตกลงมา เราควรทำอย่างไร มันตกมาที่ตัวเราพอดีเลยนะ คนที่มีปัญญาคนที่มีสติก็ต้องหลบ หรือเหมือนกับลิงเนี่ยที่มันเอาลิงเกเรในสวนที่มันเอา ลูกมะพร้าวขว้างใส่เราเนี่ย เราก็เห็นอยู่แท้ๆว่าลูกมะพร้าวมันกำลังพุ่งเข้ามา เราควรทำอย่างไร เอาตัวรับเอาหน้ารับหรือว่าหลบนะ กับก้อนหินนะกับ มะพร้าวนี่ จิตไม่ต้องสั่งนะกายมันทำงานเองเลยกายมันหลบเองเลย ร่างกายมันหลบทันทีมันอัตโนมัติเรียกว่าสัญชาตญาณ แต่ถ้าเป็นจิตนะ เวลามันเจอคำด่านะโอ้มันรับเข้าไปเต็มที่เลยมันรู้ว่า ถ้านี่คำด่าพุ่งมาที่มันนะ จิตมันไม่หลบนะจิตมันเอาตัวกูรับเลย เวลาใครด่าว่าเป็นเหี้ยเป็นห่าเป็นหมาเป็นแมว ก็รับนะ เราก็เลยโกรธไง ไปรับคำด่านั้นเต็มๆก็เลยเจ็บ ไอ้ตัวที่ลั่นคือตัวกู ไอ้ที่ทุกข์เนี่ยนะทุกข์ ไม่ใช่ทุกข์เพราะคำด่านะแต่ทุกข์เพราะไปรับคำด่า คนส่วนใหญ่ที่ทุกข์ที่ร้อนเนี่ยเป็นเพราะไปรับคำด่า ไม่ได้ทุกข์เพราะคำด่านะนี่ต้องแยกกันให้ดี คำด่านี่ก็พุ่งมาที่เรานะแต่ว่า ถ้าหลบก็ไม่มีอะไร หลวงพ่อชาบอกเนี่ยใครเขาว่าเราเป็นหมูเป็นหมาเนี่ยก่อนจะโกรธเขาก็ลองคลำหางไอ้คลำก้นก็มีหางงอกไหม ถ้ามีหางงอกถึงค่อยไปด่าเขา ถ้าเขาว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่เราไม่ได้เป็นสักอย่างเราจะทุกข์ไปทำไม แต่ส่วนใหญ่ก็ไปรับเอาคำด่าเข้ามา มันไม่ยากเลยก็เพียงแต่ไม่รับนะ มีพราหมณ์คนหนึ่งนะ ก็โกรธเกลียดพระพุทธเจ้ามาเพราะว่า เพื่อนก็ดี น้องก็ดีก็ที่เคยเป็นพราหมณ์ก็หันมา นับถือพระพุทธเจ้า แกรู้สึกเสียหน้ามาขาดเพื่อน นะอันนี้ก็เป็นตัวกูอย่างหนึ่งนะตัวกูนี่มัน ถูกกระทบนะเมื่อ พรรคพวกเขาหันไปหาคนอื่น หันไปหาพระเจ้าแทน ก็ด่าพระเจ้าด่าด่าด่าไปด่า ถึงในสำนักเลยนะเชตวัน พระเจ้าก็ฟัง แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร จนเขาด่า ไม่รู้จะด่าอะไรแล้ว พระเจ้าก็เลยถามว่า พราหมณ์เนี่ย มีคนมาที่บ้านท่านบ้างหรือเปล่า ท่านบอกมีสิ ข้าพเจ้าไม่ใช่เป็นคนสิ้นไม้ไร้ตอกมีคนมาหาที่บ้านเยอะ ท่านทำอย่างไรนะเวลามีคนมาหาที่บ้าน พราหมณ์ก็ตอบก็เอาของมาต้อนรับเอาน้ำเอา ของขบเคี้ยวมาให้ พระเจ้าถามต่อไปว่าแล้วถ้า อาคันตุกะนั้นไม่รับของที่ท่านเอามาให้ ของนั้นจะเป็นของใคร พราหมณ์ก็ตอบไปว่าก็เป็นของข้าพเจ้านะสิ พระเจ้าก็เลยตอบว่าเนี่ย เมื่อท่านด่าเรานะเราไม่รับคำด่าของท่านคำด่านั้นจะเป็นของใคร พราหมณ์ก็อึ้งเลยนะ พระเจ้าไม่ทุกข์พระเจ้าไม่ได้รับคำด่านะหรือไม่เอาตัวรับคำด่า นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าที่จริงพระเจ้าไม่มีตัวด้วยซ้ำ คำด่ามันก็เหมือนกับว่าขว้างก้อนหินไป ในอากาศธาตุ อันนี้พระเจ้านี่เรียกว่าไม่มีตัวที่จะรับคำด่าแล้ว แต่พวกเราเนี่ยถ้ายังมีตัวกูอยู่นะก็ต้องรู้จักเอาตัวกูหลบ รับเมื่อไหร่ก็เจ็บเมื่อนั้นแหละเหมือนกับเจอ เอาตัวรับ ลูกมะพร้าว หลวงพ่อประสิทธิ์นะถาวโรเนี่ยท่าน ตอนที่ท่านไปเริ่ม สร้างวัด ที่เกาะสีชังเนี่ยชื่อวัดถ้ำยายปริกเนี่ย มีปัญหาเยอะมากเลยเพราะว่าพวกนักเลงท้องถิ่นก็ไม่ชอบท่าน ไม่อยากให้ มีการสร้างวัดบนที่นั้นนะสมัยก่อนเกาะสีชังก็เป็นที่ท่องเที่ยวนะมันที่ดินก็คงราคาแพง ก็พยายามทาง ขัดขวางกลั่นแกล้ง รวมทั้งด่าด้วยนะ ด่าเสียหายเลย เวลาพระบิณฑบาตก็ เดินชนพระแกล้งเดินชนพระจนกระทั่ง จีวร ทั้งบาทหลุดมือ พระก็ล้มเจ็บนะหลวงพ่อประสิทธิ์นั่นแหละ แต่ท่านก็ไม่ละความเพียรพยายามแล้วก็ ยังเดินหน้านะ สร้างวัดต่อไปเพื่อให้เป็นที่ปฏิบัติของพระและก็ชี เมื่อหนึ่งท่านเดิน เข้าไปในบ้าน ผ่านบ้านของพวกนักเลงคนหนึ่ง มันก็เลยถือโอกาสนะด่าว่าท่านเลยนะเรียกว่าหมูมาชนปังตอแล้วเนี่ย ด่าเลยด่าหน้าบ้าน หลวงพ่อเสนี่ แทนที่ท่านจะ โกรธ หรือว่าทำหัวทวนลม ท่านก็เดินมาหา ไอ้ชายหนุ่มคนนี้แล้วก็ พอมาใกล้ๆตัวก็ จับแขนเขย่ามึงว่าใครมึงว่าใคร ไอ้ชายคนนั้นก็ตอบก็ว่ามึงไงนะ ว่ามึงไงล่ะ ท่านได้ยินฉันนั้นก็ยิ้มเลยนะบอกอ๋อแล้วไป ที่แท้ก็ด่ามึงนะ ดีแล้วอย่าด่ากูแล้วกัน แล้วท่านก็เดิน ออกไปเลย ไอ้นั่นงงเลยตกลงกูด่าใครวะ อันนี้เราท่านไม่รับคำด่านะด่าด่าด่าท่านก็ เขาด่ามึงเขาไม่ได้ด่ากู จะทุกข์ไปทำไมจะโกรธไปทำไม นั่นแต่ส่วนใหญ่นี่นะเวลาถูก ใครด่านี่ก็เอาตัวกูไปรับเต็มๆเลยเขาด่ากูเขาด่ากู อันนี้ก็เรียกว่าหาทุกข์ใส่ตัว ทำนองเดียวกันนะงานการต่างๆมันมีปัญหา เนี่ยมันก็เหมือนก้อนหินนะ ก้อนหินเนี่ย มันหนักก็จริงแต่ถ้าเราไม่แบก มันก็ไม่เหนื่อยไม่ทุกข์นะ หลายคนบอกว่าทำงานปัญหาก็ต้องมีทั้งนั้นแหละ ไม่มีใครที่ไม่มีปัญหาปัญหาที่ว่า ประเด็นอยู่ที่ว่าจะไปแบกมันหรือเปล่า ถ้าคนที่รักตัวเองเนี่ยเขาก็จะไม่แบกปัญหา ปัญหามีก็แก้ไป รถเสียก็ซ่อมไป แต่ไม่ใช่แบกรถเอาไว้ แบกรถเสียไว้เนี่ยนอนก็แบกนะคิดถึงรถที่เสีย รถเสียก็ซ่อมสิซ่อมไป แต่ไม่ต้องไปแบกรถนะ ปัญหามีไว้แก้นะไม่ได้มีไว้แบก จนกลุ้มนะ อันนี้เรียกว่าเนี่ยเรียกว่ารู้จักหลบหลีกนะก็คือว่า เราไม่เมื่อเจอเรามีแรงกดดันเกิดขึ้นก็อย่าไปต้านมัน อย่าเอาตัวไปรับ ไอ้ตัวที่ว่านี่คือตัวกูนั่นแหละ นะวางนะ ให้ถ้ายังตัวกูยังวางไม่ได้ก็ อย่างที่ว่านะก็คือไม่ไปแบกมัน แรงกดดันมันจะมีมากแค่ไหนนะ มันก็มีเฉพาะตอนทำงาน แต่เวลากิน เวลาเที่ยวเวลานอน มันไม่ได้มารบกวนสักหน่อย แต่ที่เป็นทุกข์ก็เพราะอะไรเพราะไปแบกมัน ไปหาเรื่องใส่ตัว นะนอนก็คิดกินก็คิด นะ อยู่กับ พ่อแม่ก็คิด อันนี้เรียกว่า ไม่รู้จักหลบไม่รู้จักหลีกนะ หรือว่าผู้อย่างคือไม่รู้จักวาง ปัญหามันสร้างความทุกข์ใจก็ต่อเมื่อแบก นะแรงกดดันนี่ มันทำให้เราเดือดร้อนก็ต่อเมื่อเรา ไปยืนต้านมันนะหรือเอาตัวไปรับแรงปะทะของมัน แต่ถ้าไม่ไปยืนต้านไม่ไปเอาตัวไปรับแรงปะทะก็ไม่ได้ทุกข์อะไร มันมีเป็นเรื่องธรรมดา เนี่ยคนไม่ค่อยมองนะว่าจริงๆความทุกข์ใจเนี่ยมันก็เกิดที่ใจเราไม่ใช่เกิดจากสิ่งภายนอก ไม่ได้เกิดเพราะงาน แต่เพราะวางใจไม่ถูก ซึ่ง ทั้งหมดนี้เกิดจากความหลงความไม่รู้ตัวความลืมตัวนั่นแหละ จึง ไปแบกปัญหา จึงไปยืนต้าน รับแรงกดดัน คนเราถ้ารู้ตัวเมื่อไหร่นี่มันไม่ทำหรอก ชาตินี้ก็เพื่อเท่านี้ นะ ด้วยการระลึก